ถัดมานะครับมาดูการโยนลูกเต๋ากันบ้างนะครับ นักเรียนต้องเข้าใจเบื้องต้นก่อนว่าลูกเต๋าเนี่ยมันมีทั้งหมด หก หน้าใช่ไหมหรือว่า หก แต้มนะครับ มันมีแต้มอะไรบ้างนะครับ มันมีแต้มที่ หนึ่ง แต้ม สอง แต้ม สาม แต้ม สี่ แต้ม ห้า แล้วก็แต้ม หก เวลาเราโยนเนี่ยมันจะต้องออกแต้มหนึ่งแต้มใดนะครับในหกแต้มนี้นะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างแรกเขาบอกว่าโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกนะสองครั้งผลลัพธ์ของหน้าลูกเต๋าเป็นได้กี่แบบนะครับอ่ะนักเรียนมาเขียนจำนวนวิธีกันเลย นะครับจำนวน วิธี นะครับ เวลาเราคิดเนี่ยนะครับ เราก็ต้องค่อยๆคิดทีละครั้งถูกไหมเพราะเขาโยนลูกหนึ่งนะ แต่โยนสองครั้ง เราคิดครั้งที่หนึ่งแล้วก็คิดครั้งที่สองใช่ไหมอ่านักเรียนโยนครั้งที่หนึ่งได้กี่วิธี ได้หกวิธี โยนครั้งที่สองได้เท่าไหร่ ได้หกวิธี คูณกันเป็นสามสิบหกวิธี อ่ะได้สามสิบหกวิธี เราเขียนรายละเอียดนิดนึงนะครับ เขียนรายละเอียดทำไมอ่ะ เขียนเพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจมันได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เวลา ย้อนกลับไปทบทวนเนี่ย เราจะรู้ว่าตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยความหมายมันคืออะไรนะครับหกตัวนี้ก็คือการโยนครั้งที่หนึ่ง นะครับ โยนครั้งที่หนึ่ง โยนยังไงนักเรียน โยนแบบอิสระด้วย ถัดมาหกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือโยนครั้งที่สอง โยนยังไง โยนอิสระด้วย อ่ะ คิดแล้วได้สามสิบหกวิธีนะครับ นักเรียนครับ ถ้าเราจะเขียนแจกแจงแต่ละวิธีเนี่ย โอ้โห มันค่อนข้างยาวนะครับ มันค่อนข้างยาวเลยนะครับ การใช้ กฎการคูณเนี่ยนะครับ ช่วยให้เราหาจำนวนวิธีได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายด้วยนะ ถัดมานะครับ โยนลูกเต๋าสองลูก อันนี้สองลูกนะ โยนหนึ่งครั้ง ผลลัพธ์ของหน้าลูกเต๋าเป็นได้กี่แบบนะครับ อ่ะ มาดูจำนวนวิธีกันเลย อันนี้เขาโยนสองลูกใช่ไหมหนึ่งครั้ง เวลาเราคิดเราก็ต้องค่อยๆคิดทีละลูก ลูกแรกนะ ลูกแรกได้กี่วิธี ได้หกวิธี ลูกที่สองได้หกวิธี รวมกันได้เป็นสามสิบหกวิธี นะครับ ได้สามสิบหกวิธี โอเคนะครับ เรามาเจาะลึกรายละเอียดกันนิดนึง นักเรียนครับหกตัวแรกหกตัวแรกคืออะไรนักเรียนหกตัวเนี้ยคือลูกที่หนึ่งใช่ป่ะ อ่า ลูกที่หนึ่ง ลูกที่หนึ่งเป็นยังไงนักเรียน อิสระใช่ไหม หกตัวที่สองนะครับ มันก็คือโยนลูกที่สองอิสระ อ่ะนักเรียนครับ ครูอยากให้นักเรียนดูตรงนี้นิดนึงนะครับข้อแรกเนี่ยเขาโยนหนึ่งลูกใช่ปะสองครั้งข้อที่สองโยนลูกเต๋ากี่ลูกสองลูกหนึ่งครั้งข้อแรกได้สามสิบหกวิธีข้อที่สองได้สามสิบหกวิธีเหมือนกันไหมเหมือนกันเลยครูจะบอกว่านะครับวิธีการโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกสองครั้งกับสองลูกหนึ่งครั้งจะได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับจะได้ผลลัพธ์เหมือนกันเลยนะครับ อ่ะถัดมานะครับข้อที่สองลูกเต๋าทั้งสองนะครับขึ้นหน้าเหมือนกันขึ้นหน้าเหมือนกันหมายความว่าอะไรโยนไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะออกแต้มเหมือนกันเช่นออกแต้มหนึ่ง หนึ่งนะครับเหมือนกันออกแต้มห้า ห้าเหมือนกันออกแต้มหก หกเหมือนกันนะครับนี่คือขึ้นหน้าเหมือนกันนะครับ อ่ะมาดูจำนวนวิธีการ นักเรียนเราโยนลูกแรกก่อนลูกแรกเนี่ยเวลาเราโยนปุ๊บเนี่ยนะครับโอกาสที่มันเกิดมันเกิดได้กี่วิธีหกวิธีนะครับ หกวิธีถัดมานะครับเรามาโยนลูกที่สองกันบ้าง ลูกที่สองเนี่ยเวลาโยนเนี่ยเขาบอกว่าหน้าของลูกเต๋าจะต้องเหมือนลูกที่หนึ่ง อ่ะมันเลยได้กี่วิธีเลือกได้แค่หนึ่งวิธีหนึ่งวิธีที่ว่าคืออะไรวิธีที่มันเหมือนกับลูกที่หนึ่งโอเคป่ะเออหน้าที่มันเหมือนกับลูกที่หนึ่งนะครับอ่ะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเช่นยกตัวอย่างลูกแรกเวลาเราโยนเรารู้ใช่ไหมว่าโอกาสเกิดมันเกิดได้ทั้งหมดหกแบบเช่นสมมุติว่าโยนปุ๊บมันขึ้นแต้มห้าอ่ะมันขึ้นแต้มห้านะ ลูกที่สองจะต้องโยนให้ได้แต้มห้าเท่านั้นมันก็เลยได้เพียงแค่หนึ่งวิธีโอเคนะ อ่ะคูณเลขไปหกคูณหนึ่งได้เท่ากับหก อ่ะดูรายละเอียดนิดนึงนะครับเขียนรายละเอียดด้วยนะ นักเรียนครับหกตัวแรกคืออะไรหกตัวแรกคือลูกที่หนึ่งอิสระใช่ไหมอ่าลูกที่หนึ่งโยนได้อิสระเลย ถัดมาหนึ่งตัวนี้คือลูกที่สองเป็นไงนักเรียนลูกที่สองเหมือนลูกที่หนึ่ง ลูกที่สองเหมือนลูกที่หนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะข้อที่สามลูกเต๋าทั้งสองขึ้นหน้าต่างกันขึ้นหน้าต่างกันอ่ะขึ้นหน้าต่างกันเช่นลูกที่หนึ่งขึ้นห้าลูกที่สองขึ้นสามหรือลูกที่หนึ่งขึ้นห้าลูกที่สองขึ้นหนึ่งก็ได้พวกนี้ขอให้หน้ามันต่างกันเราก็จะนับเป็นอะไรนับเป็นหนึ่งวิธีนะครับ อ่ะนักเรียนมาดูจำนวนวิธีการ จำนวนวิธีนะครับเราโยนลูกแรกก่อนลูกแรกได้หกถูกปะอ่าโยนลูกแรกได้หกวิธี ลูกที่สองหน้ามันจะต้องไม่เหมือนกับลูกที่หนึ่ง นะครับอ่ามันเลยได้เท่าไหร่ ห้าวิธีอ่าหกคูณห้าเป็นสามสิบ นะครับหลายคนงงว่าเอ๊ะทำไมมันได้ถึงทำไมมันได้ห้าวิธีนักเรียนลองยกตัวอย่างนะเราโยนลูกแรกไปโยนปุ๊บมันขึ้นแต้มหนึ่ง ลูกที่สองห้ามเป็น แต้มหนึ่งโอเคป่ะมันก็จะเป็นแต้มอะไรได้สอง สาม สี่ ห้า หกซึ่งมันได้ห้าวิธี โอเคนะ หกตัวแรกคือลูกที่หนึ่งอิสระนะครับ ห้านะครับห้าตัวนี้คืออะไรนักเรียนลูกที่สองไม่เหมือนลูกที่หนึ่ง อ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของการโยนลูกเต๋านะครับการโยนลูกเต๋า